สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ multimeter กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะสอนการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ เราจะหมุนเข็มมาที่โวลต์แบบกระแสสลับนะครับ บ้านเราเป็นกระแสสลับ ขนาด สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ เราก็จิ้มลงไป ขึ้นมา สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะวัดกระแสตรงนะครับ เราจะวัดเป็นฐานครับ กระแสตรงนี้คือขั้วบวกขั้วลบก็คือขั้วของใครของมันเลยนะครับ ถ้าเราวัดตรงขั้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาอันนี้ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราวัดไม่ตรงขั้วนะครับ มันก็จะขึ้นลบนะครับ ถ้าก็จะติดลบนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะวัดการเชื่อมต่อครับเสียงนะครับ ตัวนี้นะสวิตช์เราจะมีตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่มีทั้งระบบ เอ็น โอ เอ็น ซี นะครับ ถ้าเราวัดแบบ เอ็น โอ นะครับ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้าเราวัดแบบ เอ็น ซี นะครับ เอ็น โอ นะครับ เอ็น ซี นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะวัดก็คือตัว capacitor นะครับ เราก็วัดไป อันนี้นะครับ สามสิบ ไมโครฟารัดนะครับ ตรงตามสเปคนะครับ
InFuture นวัตกรรมแห่งอนาคต